กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันอังคารที่สี่มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ผมหยิบมาฝากเป็นแค่หกคู่เช่นเคยนะครับแต่เรื่องผมหยิบมาฝากนะครับจะอยู่ในศึกของสโมสรชิงแชมป์โลกนะครับหรือว่า FIFA Club World Cup แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับคอนคาเคฟโกลด์คัพนะฮะโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าเบนฟิก้าเจอกับทางด้านของไบเยิร์นคู่ที่สองโอ๊กแลนด์ซิตี้เจอกับโบคาจูเนียร์นะครับคู่ที่สามเอสเปรานเจอกับเชลซีและคู่ที่สี่นะครับลอสแองเจลิสเจอกับฟลาเมงโกส่วนคู่ที่ห้านะครับปานามาเจอกับจาเมกาและคู่สุดท้ายคู่ที่หกนะฮะแคนาดาเจอกับเอลซัลวาดอร์นะครับ แล้วก็กิจกรรมทายสกอร์ของเราสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคู่เองนะครับแล้วก็จะเป็นด้านคู่แรกเช่นเคยนะครับ สามารถพิมพ์ตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลาตีหนึ่งตรงสามารถส่งมาได้ในแอปตัว L สีเขียวนะครับ ซี เค ห้าห้าห้า หรือว่า ซี เค ตองห้านะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะฮะถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างเดี๋ยวก็เจอลิงก์เลยนะฮะ และก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผม และถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในศึกของ FIFA Club World Cup นะฮะหรือว่าสโมสรชิงแชมป์โลกนะครับผมแล้วก็จะเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับโดยจะเป็นหน้าเบนฟิก้าเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในเวลาตีสองตรงแฮนดิแคปแรกไปให้บาเยิร์นนะครับผมต่อที่ครึ่งเมตรนะครับส่วนราคาสองไหนเข้าไปหนึ่งกิกที่จุดเจ็ดห้าและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ สำหรับคู่นี้เราก็จะอยู่ในกลุ่มสีนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเบนฟิก้าตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะฮะแข่งไปสองครั้งชนะหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งนะครับยิงได้แปดเสียไปสองเก็บไปได้อีกสี่แต้มส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับก็นำหน้าเป็นจ่าฝูงนะฮะแข่งไปสองครั้งแล้วก็สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดแถมยิงได้สิบสองเสียเพียงแค่หนึ่งลูกเองนะครับเก็บไปได้อีกหกแต้ม เฮดทูเฮดแปดปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็เจอทางฝั่งบาเยิร์นที่สามารถเหมาชนะไปห้านัดรวดนะฮะโดยนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นการเจอกันในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งบาเยิร์นที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเบนฟิก้านะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึงห้าครั้งยันเสมอไปอีกห้าครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง สองจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึงสี่ครั้งจบเกมสู่ไปอีกห้าครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะโอ๊กแลนด์ซิตี้ไปนะฮะที่หกต่อศูนย์ส่วนฝั่งของบาเยิร์นนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึงหกครั้งเสมอสามแพ้อีกเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง สามจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตูที่หนึ่งลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึงสี่ครั้งจบเกมสู่อีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดคือการที่สามารถเอาชนะโบคาจูเนียร์นะครับที่สองต่อหนึ่ง ส่วนหน้าของสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งเบนฟิก้าเองนะฮะนัดล่าสุดนี้ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบงค์มาเพิ่มเติมนะครับผมและเหมือนว่าวันนี้น่าใช้ชุดเดิมจากนัดที่แล้วนะครับโดยตัวหลักๆของพวกเขานะฮะก็จะมีเชิงด้านของอังเคิลดิมาเรีย เคเลมอัสตูโคกูวานเจลิสฟาบริดิตแล้วก็จาลูก้าเอสปาตินีนะครับส่วนฝั่งบาเยิร์นนะฮะนัดล่าสุดนี้ก็มีตัวเจ็บเพิ่มมาอีกหนึ่งรายนะฮะโดยจะเป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับผมและตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้ายามาโมเซล่าเฮลี่เคนคิงสลีย์โกมันนะครับแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่ ถึงแม้ว่าทางฝั่งของบาเยิร์นนะฮะพวกเขาจะการันตีกับการเป็นแชมป์ของกลุ่มนี้นะครับแต่ผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะไม่อ่อนข้อให้กับทางด้านของเบนฟิก้านะครับผมส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้าเองนะครับผมตอนนี้พวกเขาก็ต้องการแต้มเหมือนกันนะฮะแต่ว่านัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะพวกเขาดันมาเจอกับทางด้านของบาเยิร์นนะครับซึ่งผมมองว่าก็น่าจะรอดยากอยู่ตามเคยนะฮะและแถม head to head ของคู่นี้นะครับทางฝั่งของเบนฟิก้าไม่สามารถเอาชนะบาเยิร์นได้อีกด้วยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมต่อในหน้าของบาเยิร์นนะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับก็จะเป็นฝั่งโอ๊กแลนด์ซิตี้เจอกับโบคาจูเนียร์นะครับในเวลาตีสองตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของโบคาจูเนียร์นะครับตอนที่ห้าเมตรยี่สิบห้าและกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ห้าเมตรครึ่งนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเราก็จะยังอยู่กันในกลุ่มสี่อยู่นะครับโดยฝั่งโอ๊กแลนด์ซิตี้ตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่สี่เลยนะครับโดยการแข่งไปสองครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งรวดและแถมว่าเขาไม่สามารถยิงใครได้ด้วยนะฮะเสียไปถึงสิบหกประตูเลยนะครับแล้วก็ไม่มีสักแต้มทางด้านของโบคาจูเนียร์เองนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่สามนะครับโดยการแข่งไปสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับยิงได้สามเสียไปสี่แล้วก็เก็บไปได้อีกเพียงแค่หนึ่งแต้ม ส่วน head to head ของคู่นี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของโอ๊กแลนด์ซิตี้ก่อนนะฮะ โดยฟอร์มสิบนัดล่าสุดนี้นะครับโอ๊กแลนด์ซิตี้ก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสี่ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมเสียประตู สองจุดห้า ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินมาได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีกห้าครั้งซึ่งนัดล่าสุดนะฮะคือการที่พ่ายกับทางด้านของเบนฟิก้าไปนะครับที่หกประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งของโบคาจูเนียร์นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูเป็นรองกว่านิดหน่อยนะฮะโดยการที่พวกเขาสามารถชนะถึงสามครั้งเสมอสามแพ้ไปอีกสี่ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูงไปเพียงแค่สามครั้งเองนะครับ ส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับส่วนฝั่งโอ๊กแลนด์นะครับก็น่าใช้ชุดที่ดีที่สุดของพวกเขานะครับโดยตัวหลักของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าไมเยอร์เบวานดีแลมานิคัมนะครับมาริโออีลิฟตองซูก็เดวิดอยู่นะครับส่วนฝั่งของโบคาจูเนียร์นะครับก็จะได้ตัวด้านของเอดิสันคาวานี่นะครับผมที่กลับมานั่งสำรองได้นะฮะและส่วนทางด้านของนิโคลัสฟิลเก่านะครับแล้วก็อันเดเอล่าก็ติดโทษแบนไปนะฮะจากโดนไปได้เข้ามาจากนัดล่าสุดนะครับถึงสองคนเลยนะฮะและตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าเอเซกิลเซบันยอสคาร์ลอสปาลาซิออสอารันเมลาสโกและก็มิเกลเมเนดีนะครับ อย่างไรสำหรับนัดนี้นะฮะทางฝั่งของโบคาจูเนียร์ก็ถือว่าดูดีมีภาษีมากกว่าแบบมากๆเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับผมถ้านับเฉพาะผลงานในการนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเละเทะมากๆเลยครับแม้ว่าจะเป็นการแพ้กับบาเยิร์นไปที่ สิบศูนย์ แล้วก็แพ้เบนฟิก้าไปอีกหกประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งของโบคาจูเนียร์เองนะครับก็สามารถยันเสมอเบนฟิก้าที่ สองสอง แล้วก็แพ้กับบาเยิร์นไปอีกสองต่อหนึ่งซึ่งตามส่วนตัวที่ผมมองนะฮะผมว่าทางฝั่งของโอ๊กแลนด์น่าจะมีการปรับกันอยู่บ้างนะครับผมผมก็มองว่านัดนี้พวกเขาน่าจะไม่แพ้แบบเละเทะเป็นครั้งที่สามนะครับอย่างไรสำหรับคนที่ผมขอรองไปหน้าโอ๊กแลนด์นะครับที่ห้าเมตรยี่สิบห้านะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สามเลยครับก็จะเป็นฝั่งเอสเปรานเจอกับทางด้านของเชลซีนะฮะในเวลาแปดโมงเช้า แฮนดิแคปแรกก็เปิดให้เชลซีนะครับผมต่อที่เมตรจุดเจ็ดห้าส่วนราคาสองนะครับไหลลงมาอีกหนึ่งกิกที่หนึ่งเมตรครึ่งและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรนะครับ สำหรับคู่นี้เราก็จะอยู่ในกลุ่มดีนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเอสเปรานตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่สามโดยการได้แข่งไปสองครั้งชนะหนึ่งแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับยิงได้หนึ่งเสียไปสองเก็บไปได้อีกเพียงแค่สามแต้มส่วนฝั่งเชลซีเองนะครับตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงแข่งไปสองครั้งชนะหนึ่งแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งยิงได้สามเสียไปสามนะครับเก็บไปได้อีกสามแต้ม และนี่ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับที่ Head to Head ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเอสเปรานก่อนนะครับโดยฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึงแปดครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดสี่ ลูกต่อเกมแถมสิบเกมนี้ก็สามารถเข้าอยู่ได้ถึงห้าครั้งนะครับจบเกมสุดอีกสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดนะก็เพิ่งเอาชนะลอสแองเจลิสไปได้นะครับที่หนึ่งต่อศูนย์ส่วนฝั่งเชลซีเองนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึงแปดครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่สองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าอยู่ได้ถึงห้าครั้งจบเกมสุดอีกสี่ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่แพ้กับฟลาเมงโกไปครับที่สามต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งเอสเปรานะฮะวันนี้ก็จะมีเชฟฟิกกับทางด้านของยูเซฟเบไลลี่นะครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บเข้ามาเล็กน้อยจากนัดล่าสุดนะฮะส่วนขุมกำลังที่เหลือนะครับก็ถือว่าพร้อมหน้ากันเลยนะครับโดยตัวหลักๆของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าของโรดิโกโรดิเกสเอเลียสมอกวาน่าแล้วก็อับดาเมนีโคนาเต้ส่วนฝั่งเชลซีนะครับนัดที่แล้วนิโคลัสแจ็คสันก็โดนแบนเข้ามานะครับแล้วจากหน้าของเลียมดีแลบนะฮะก็เล่นไม่ออกอีกด้วยนะครับเหมือนว่าวันนี้น่าจะมีการปรับแผนกันอยู่บ้างนะครับโดยตัวหลักๆของพวกเขาเองนะฮะก็จะมีชื่อหน้าเอนโซแฟรนเดสโคพาเมอร์เปโดเนโตแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้นะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะฮะเดี๋ยวเราฝั่งเอสเปรานเองนะครับนัดที่แล้วพวกเขาก็สามารถเอาชนะทางด้านของลอสแองเจลิสไปได้นะครับที่หนึ่งต่อศูนย์ก็ถือว่าพวกเขาสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้ประมาณหนึ่งเลยนะฮะทางฝั่งเชลซีเองนะฮะนัดที่แรกก็ถือว่าค่อนข้างจะเละอยู่เหมือนกันนะครับโดยการที่พวกเขาแพ้กับฟลาเมงโกไปที่สามประตูต่อหนึ่งซึ่งถ้าเรามาดูจากตารางคะแนนเลยนะครับผมว่านัดนี้ก็จะเป็นนัดชี้ชะตาของพวกเขานะครับโดยการที่ต้องมีผู้ชนะออกไปนะฮะ ตามส่วนตัวที่ผมมองนะครับทางฝั่งเชลซีเองนะฮะฟอร์มก็ถือว่าเขาค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยนะครับและส่วนทางฝั่งเอสเปรานผมว่านัดนี้พวกเขาน่าจะไม่แพ้ง่ายเหมือนกันนะครับอย่างไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับที่สามเมตรนะครับผม เรามาต่อกันคู่ที่สี่เลยนะครับก็จะเป็นทางฝั่งลอสแองเจลิสเจอกับทางหน้าของฟลาเมงโกในเวลาแปดโมงเช้าแฮนดิแคปแรกก็เปิดให้ทางหน้าของฟลาเมงโกนะครับต่อที่จุดเจ็ดห้าส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองเมตรครึ่งสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเราก็ยังอยู่ในกลุ่มดีนะฮะส่วนฝั่งลอสแองเจลิสเองนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่สี่เลยนะครับโดยการแข่งไปสองครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งรวดแถมยิงใครไม่ได้ด้วยนะครับเสียไปอีกสามลูกแล้วก็ไม่มีสักแต้มส่วนฝั่งฟลาเมงโก้นะครับผมตอนนี้ก็นำหน้าเป็นจ่าฝูงนะฮะแข่งไปสองครั้งสามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดแถมยิงได้ห้าเสียเพียงแค่หนึ่งนะครับเก็บไปได้อีกหกแต้ม และนี่ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับที่ Head to Head ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของลอสแองเจลิสกันก่อนนะครับเดี๋ยวฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่สามครั้งเสมอห้าแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึงสี่ครั้งจบเกมสูงอีกหกครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งแพ้กับเอสเปรานไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งฟลาเมงโก้นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะถึงแปดครั้งเสมอไปอีกสองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดสี่ ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูงไปอีกสามครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะเชลซีไปนะฮะที่สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งลอสแองเจลิสนะฮะไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบงมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับและตามข้อมูลที่ผมหามานะฮะเหมือนว่าพวกเขาน่าจะไม่มีการปรับแผนนะครับโดยตัวหลักๆของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของทิโมธีทิลมันอีกอร์เชซุสมาโกเดลกาโด นาธานออดาสโอลิเวเรชิยูนะครับแล้วก็เดนิสบูวังกาส่วนฝั่งฟลาเมงโก้นะครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบงมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดและตัวชูโรงหลักๆของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้ามาติอาสกอนซาเวสเอเวอร์ตอนหลุยส์อาราโฮนะครับเปโดกิวเยเม่แล้วก็อันหลังนะครับ ถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราฟังฟลาเมงโก้เองนะฮะตอนนี้ก็ผ่านเข้ารอบฉลุยแล้วนะครับแต่ผลงานสองนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับแถมนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะเชลซีไปอีกด้วยนะที่สามประตูต่อหนึ่งนะฮะและตามข้อมูลที่ผมหามานะฮะทางฝั่งฟลาเมงโก้เองนัดนี้น่าจะมีการ rotation อยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับผมก็มองว่าทางด้านของคุณภาพก็น่าจะไม่เป็นรองกว่าทางด้านของตัวหลักมากเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งลอสแองเจลิสเองนะผลงานจากรายการนี้นะครับก็แพ้ไปสองนัดรวดเลยนะฮะแถมนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งพลาดท่าแพ้เอสเปรานไปครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งผมก็มองว่าทางด้านของลอสแองเจลิสนะฮะนัดนี้ต้องมาเจอกับทางด้านของฟลาเมงโก้ผมว่ายังไงก็น่าจะรอดยากอยู่เหมือนกันนะครับอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมตอบหน้าของฟลาเมงโก้นะฮะที่ครึ่งเมตรนะครับผม เรามาต่อกันคู่ที่ห้าเลยนะครับในศึกของคอนคาเคฟโกคัพโดยจะเป็นหน้าของปานามาเจอกับทางหน้าของจาเมกานะครับในเวลาหกโมงเช้าแฮนดิแคปแรกก็เปิดให้หน้าของปานามานะฮะต่อที่ประปาตะกลมส่วนราคาสองไหลเข้าไปอีกหนึ่งกิ๊กนะครับไปที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง สำหรับคู่นี้นะครับเราก็จะอยู่ในกลุ่ม C นะฮะแล้วก็ทางฝั่งปานามาเองนะครับตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงแข่งไปสองครั้งแล้วก็สามารถเหมาชนะมาได้สองครั้งรวด แถมยิงได้หกนะครับเสียไปอีกสองเก็บไปได้อีกหกแต้มทางฝั่งจาเมกาเองนะครับผมตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการได้แข่งไปสองครั้งชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งยิงได้สองเสียไปสองนะครับเก็บไปได้อีกสามแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการแบ่งการชนะไปแล้วสองครั้งโดยนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งจาเมกานะครับที่สามารถเอาชนะไปได้นะฮะที่หนึ่งต่อศูนย์แถมจะเป็นเมื่อปีสองพันยี่สิบสี่หรือว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของปานามานะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึงหกครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปเพียงแค่สามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมแถมสิบเกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูบอีกหกครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะกัวเตมาลามานะฮะที่หนึ่งต่อศูนย์ส่วนฝั่งของจาเมกาเองนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึงหกครั้งเสมอสามแพ้อีกเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าวิวได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูบอีกสี่ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะโคเดลูไปนะฮะที่สองต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งปานามานะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบงค์มาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับและเหมือนว่านัดนี้นะฮะพวกเขาน่าใช้ชุดที่ดีที่สุดของพวกเขานะครับโดยตัวหลักๆของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อหน้าของโทมัสโรดริเกซโฮเซ่โรดริเกซนะครับคริสเตียนมาริเนสก็เซซ่ายานิสส่วนฝั่งของจาเมกาก็เช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบงค์มาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดส่วนตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าเวอร์เนอร์บาวลีออนไบลี่จากแอสตันวิลล่านะครับจอห์นลาเซลจากบาร์ลี่คาร์ลอแอเดอร์สันจากชาลตันนะฮะแล้วก็ทางด้านของเดวาไลเกนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพของคู่นะฮะเดี๋ยวฝั่งปานามาเองนะครับผมตอนนี้พอก็ผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฝั่งของจาเมกาเองนะฮะผลงานของพวกเขาก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยนะครับแถมนัดแรกที่เปิดรายการนี้นะฮะก็แพ้กับทางด้านของกัวเตมาลาใหม่ด้วยนะครับแล้วถ้าเรามาดูขุมกำลังของจาเมกาเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะมีนักเตะที่ค้าแข่งกับทางด้านของยุโรปอยู่พอสมควรนะครับแต่บอกกับฟอร์มตอนนี้นะฮะทางฝั่งของปานามาเองก็ถือว่าค่อนข้างจะมั่นใจอยู่มากๆอยู่เหมือนกันนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะผมขอเชฟสกอร์ต่ำนะครับที่สองเมตรครึ่งนะครับ แล้วมาต่อคู่สุดท้ายคู่ที่หกนะครับก็จะเป็นหน้าแคนาดาเจอทางหน้าของเอลซัลวาดอร์นะครับในเวลาเก้าโมงเช้าแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของแคนาดานะครับตอนนี้สองเมตรส่วนราคาสองล้านลงมาอีกหนึ่งกิกที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าและก็แพงสูงต่ำที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้านะครับ โดยในคู่นี้นะฮะเราก็จะอยู่ในกลุ่ม บี นะครับแล้วก็ต้องฝั่งของแคนาดาเองตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงแข่งไปสองครั้งชนะหนึ่งเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับแถมยิงได้เจ็ดเสียไปอีกหนึ่งเก็บมาได้อีกสี่แต้มก็ทางด้านของเอลซัลวาดอร์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่สี่นะครับแข่งไปสองครั้งก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะยันเสมอไปเพียงแค่หนึ่งครั้งแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งแถมยิงไม่ได้นะครับเสียไปอีกสองเก็บมาได้อีกเพียงแค่หนึ่งแต้ม ส่วน Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้ก็เจอเพียงแค่สองครั้งเองนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งแคนาดาที่สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวด โดยนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปีสองพันยี่สิบสองเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งแคนาดาเองนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ที่สองต่อศูนย์ และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของแคนาดานะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึงหกครั้งเสมอสามแพ้อีกเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูบอีกห้าครั้งนะครับ นัดล่าสุดคือการที่พอยันเสมอกับทางด้านของคูราเซาไปนะฮะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งเอลซัลวาดอร์นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่สามครั้งเสมอสี่แพ้ไปอีกสามครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้นะฮะก็ยังไม่สามารถเข้าวินได้อีกด้วยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับฮอนดูรัสไปนะฮะที่สองต่อศูนย์เลยนะครับ ส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งแคนาดานะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบงค์มาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับพวกเขาน่าใช้ชุดที่ดีที่สุดของพวกเขานะครับตัวหลักๆนะครับก็จะมีชื่อนันโทนี่โอโรวาเซยี่ โจนาธานเดวิด เจเดเนลสันและก็เจคอบชาร์เฟลเบิร์กนะครับส่วนฝั่งเอลซัลวาดอร์เองนะฮะก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบ็คเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าไจโรเฮเลเกสบรายานลาดาบิเดบายานคิวนะครับแล้วก็ฮาโรโอโซริโอนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพหมองทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวเราฟังเอลซัลวาดอร์เองนะฮะถ้าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบไปได้นะครับก็ต้องให้อีกคู่เสมอกันไปนะฮะและแถมนัดนี้พวกเขาต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าโจทย์ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งวันนี้พวกเขาต้องมาเจอกับทางด้านของแคนาดานะครับที่เป็นจ่าฝูงและถามว่าเขาต้องการสามแต้มไปอย่างมากเลยนะครับซึ่งถ้าเรามาเทียบกันจริงๆนะทางฝั่งของแคนาดาก็ถือว่าเหนือกว่าแบบมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของตัวนักเตะของพวกเขาแล้วก็ศักยภาพของทีมนะครับยังไงก็ถือว่าดูเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยนะฮะโดยที่สื่อนอกนะครับก็บอกว่าทางด้านของเอลซัลวาดอร์จะมีโอกาสชนะเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะส่วนตัวผมมองนะครับว่าโจทย์ที่เปิดให้วันนี้ค่อนข้างจะสูงไปอยู่ด้วยนะครับและผมก็มองว่าทางด้านของแคนาดาน่าจะไม่ชนะขาดลอยนะครับผมงั้นสำหรับคู่นี้ผมเช็คสกอร์ต่ำนะฮะที่สามเมตรยี่สิบห้านะครับ และเป็นยังไงบ้างผมหกคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้ ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะครับ ก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับผม และส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับ ผมขอกราบไปอีกทีนะครับ และหกคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้าง โดยที่คู่แรกนะครับผมต่อบาเยิร์นไปนะฮะที่ครึ่งเมตร ส่วนคู่ที่สองนะครับผมรองมาหน้าโอ๊กแลนด์นะครับที่ห้าเมตรยี่สิบห้านะครับ และคู่ที่สามคู่เชลซีผมเชียร์สกอร์ต่ำที่สามเมตร ส่วนคู่ที่สี่ผมต่อฟลาเมงโก้ไปนะฮะที่ครึ่งเมตรนะครับ และคู่ที่ห้าคู่ปานามานะครับผมเชียร์สกอร์ต่ำที่สองเมตรครึ่ง ส่วนคู่ที่หกนะครับคู่แคนาดาผมเชียร์สกอร์ต่ำที่สามเมตรยี่สิบห้านะครับผม และก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับผมขอฝากห้องอาหารไปอีกนิดนึงนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะมีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟในแอป L สีเขียวนะครับ ซี เค ห้าห้าห้า หรือว่า ซี เค สองห้านะครับอย่าลืมใส่แอดนั้นด้วยนะฮะถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ข้างล่างเรียบร้อยเลยครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างนี้เดี๋ยวก็เจอลิงก์เลยนะฮะแต่ผมขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ